Mamma! Titta. Mamma. Mamma, pappa använder telefon.
อ่ะ ให้แม่ทำให้อ่ะปั๊บอ่ะ เอาแม่ยังไม่ได้หยุดอันนี้เหรอเอาปั๊บทำเองเหรอ
Ja.
เอาปั๊บกดวิดีโอเอง เอาเหรอ โหเก่งจังเลยอะเป็นดาราหน้ากล้องไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้น นั่น ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้นลูกอะ ถ้าปั๊บทำปั๊บก็เชิญเรื่องเอง หน้าตาเวลางั้นเขากล่องเอาใส่หน้ากากให้ดูก่อนสิอันเดว่าวิดีโอสเปียอะไรอยู่ รถบี้ อ่ะรถบี้น้อง
ลบี้
อ่ะรถบี้เซทินภูมิเหรอรถบี้ภูมิ เห็นไหมเนาะ
ลบี้
เออรถบี้
Nej, jag tar ner den. Väl, titta. Mamma. Jag tar ner den.
ไปปลุกพี่เพชรขึ้นมา ไปรีบปลุกเพชรมา สีห้างและสาวสีห้าง ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันได้ไป ใส่ว่าสิ ไป ใส่ว่าสิมี แฟน ปั๊บไปนั่งที่ของตัวเอง ไปนั่งที่ของตัวเอง ไป ไปนั่งที่ของตัวเอง ไปนั่งที่ของตัวเองนะแม่เอาอาหารให้ ไปนั่งตรงโน้นย้าย จะกินไหมนี่เอา
Jag måste bara
เออปล่อยปล่อย
Mamma. Ja, telefonen gick av.
ปิดเอามาส่องหน้าแม่